มาตรการใหม่ 3.5 เนี่ยเขาจะได้ชดเชยในจุดนี้น้อยลงละคนที่เคยลดให้กับผู้บริโภคทั้ง 100% เลยเนี่ยก็น่าจะต้องลดน้อยลงละเพราะได้ชดเชยจากรัฐเนี่ยน้อยลงรถก็อาจจะต้องราคาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้บริโภคก็คือต้องพยายามนะซื้อให้ได้ภายในสิ้นปีนี้และจดทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 31 มกราคมปีหน้า ถึงจะได้ไอ้ส่วนลดเดิมที่รัฐบาลให้กับบริษัทผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า มาตรการ 3.0 เนี่ยนะครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือว่ามันเป็นมาตรการที่ส่งเสริมรถไฟฟ้าที่นำเข้ามาจาก ที่ไหนก็ตามนะครับแล้วก็มีมาตรการที่มาขอ BOI ว่าจะมีการสร้างโรงงานเพื่อจะผลิตรถนะครับอย่างของจีนเนี่ยมันมีข้อตกลงเรื่องภาษีนำเข้าอยู่แล้วว่าต้องเป็น 0% เรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เข้าหลักอันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจีนก็ได้ประโยชน์จากข้อนี้ไปเต็มๆเลยแต่อย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีอย่างพวกเยอรมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีส่วนลดภาษีซึ่งรัฐบาลก็ต้องกำหนดเพิ่มให้ด้วย เพื่อไม่ให้เสียเปรียบรถจากจีนมากเกินไปตรงนี้นี่ก็เป็นมาตรการตอนสมัยแรกๆนะครับที่เราตั้งมาเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วตอนนั้นลุงใจดีบอกนะครับว่ามาตรการนั้นเนี่ยอย่างที่เรา 0% กับจีนเนี่ยควรจะมีเวลากำกับว่า3 ปี 5 ปีหรือกี่ปีก็ตามไม่ใช่ว่าปล่อยไว้เฉยๆแล้วก็ 0% กันอยู่ตลอดปรากฏว่ามาตรการใหม่ 3.5 เนี่ยเข้าล็อกพอดีเลยคือตรงใจที่เราบอกนะครับก็คือมาตรการเดิมที่เขามีเนี่ย 3.0 เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย2เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือมาตรการลดภาษีอันนี้เนี่ยเขากำหนดอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้ารถที่ไม่สามารถซื้อได้ภายในสิ้นปีและจดทะเบียนภายใน 31 มกราคมปีหน้าเนี่ยมาตรการอันแรกเนี่ยคือเงินชดเชยที่รัฐให้กับบริษัทผู้ผลิตเนี่ยนะครับจะลดลงจาก 150,000 นะครับสูงสุด 150,000 เนี่ยจะลดลงเหลือ100,000 เดียวและมาตรการข้อนี้ก็จะยืนยาวไป4 ปี อันนี้ตรงใจเราเลยอีกมาตรการหนึ่งคือมาตรการการผลิตรถเพื่อจะชดเชยกับสิ่งที่นำเข้ามาตรการดั้งเดิมเนี่ย 3.0 บอกว่าสมมุติเรานำรถเข้ามา1คันเราต้องผลิตรถ1คันชดเชยคือ1ต่อ1แต่พอเปลี่ยนมาตรการอันนี้เนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้านำรถเข้ามา1จะต้องทำ 1.5 พูดง่ายๆนำรถเข้ามา 1,000 คันต้องผลิต 1,500 คัน อันนี้เป็นมาตรการอันแรกนะครับอันที่สองไอ้เรื่องเงินชดเชยเนี่ยครับเขาจะชดเชยถึงสิ้นปีนี้ 150,000 บาทสูงสุดนะครับ แต่อันนี้เป็นมาตรการที่รัฐบาลให้กับผู้นำเข้าหรือว่าผู้ผลิตไม่ใช่ให้กับผู้บริโภคโดยตรง ข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมีข้อแย้งอยู่ในใจนิดๆนะครับคือถ้าเป็นอย่างเมืองนอกเนี่ยเขาให้กับผู้ซื้อรถโดยตรงนะครับจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแต่ไม่ใช่ให้กับผู้ผลิต ไม่ใช่ให้กับผู้นำเข้า เพราะผู้นำเข้าเนี่ยสามารถที่จะบอกว่าเราได้รับมา 150,000 เนี่ย เราอาจจะขอไว้ 50,000 เพื่อจะเอาไปทำโรงงานหรือให้หมดเลยอันนี้ผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้ตอนนี้ก็จะมีบางยี่ห้อที่เมื่อได้รับ 150,000 มาแล้วเนี่ย คืนให้ผู้บริโภคทั้ง 100% เลยเพราะเขามีโรงงานผลิตอยู่แล้ว แต่รถบางยี่ห้อที่เขาเพิ่งเข้ามาขอและยังไม่มีโรงงานผลิตเนี่ย เขาอาจจะขอไว้ครึ่งหนึ่งขอไว้ 50,000 ขอไว้เท่าไหร่ก็ตามผู้บริโภคไม่รับทราบ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันอาจจะไม่ตรงใจลุงใจดีนะครับแต่ว่าก็ดีใจที่ว่ามีการกำหนดใหม่ขึ้นมาซึ่งก็ทำให้การซื้อขายรถในปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะในงาน Motor Expo เนี่ยน่าจะคึกคักมากครับ อย่างที่ตะกี้ผมเล่านะครับว่ามีบางบริษัทที่เขาเป็นผู้ผลิตนะครับหรือว่าผู้นำเข้าเนี่ยมีโรงงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาได้เงินชดเชยจากรัฐบาลเนี่ยเต็มจำนวนคือ 150,000 เนี่ยเขาคืนให้ผู้บริโภค 100% เลยอันนี้หมายความว่าพอถึงสิ้นปีนี้เขาก็ยังคืน 100% นี้อยู่ราคารถเขาก็ต่ำแต่พอไปถึงปีหน้ามาตรการใหม่ 3.5 เนี่ยเขาจะได้ชดเชยในจุดนี้น้อยลงละเขาจะได้ไม่เกินแสน เพราะฉะนั้นมันต่างกันอยู่ 50,000 ละ คนที่เคยลดให้กับผู้บริโภคทั้ง 100% เลยเนี่ยก็น่าจะต้องลดน้อยลงละเพราะได้ชดเชยจากรัฐเนี่ยน้อยลงรถก็อาจจะต้องราคาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้บริโภคก็คือต้องพยายามนะซื้อให้ได้ภายในสิ้นปีนี้และจดทะเบียนให้สำเร็จภายในวันที่ 31 มกราคมปีหน้าถึงจะได้ไอ้ส่วนลดเดิมที่รัฐบาลให้กับบริษัทผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าซึ่งเขาอาจจะชดเชยบางยี่ห้อให้ 100% บางยี่ห้อชดเชยให้ครึ่งหนึ่งบางยี่ห้อ 75% แล้วแต่ยี่ห้อครับ อันนี้เป็นประกาศออกมาเลยนะครับเป็นแถลงการออกมาจากทาง BOI เลยว่าคิดว่าส่งเสริมอันเนี้ยเพื่อที่จะให้คนเนี่ยไปซื้อรถในงาน Thailand International Motor Expo พูดชัดเจนเลยนะครับให้ได้เสร็จสิ้นภายใน 31 ธันวา และนำไปจดทะเบียนให้สำเร็จภายใน 31 มกราคมปีหน้าระบุชัดเจนเลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานรัฐด้วยและมันก็ทำให้งานปลายปีของเราเนี่ยเป็นงานที่มากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้มีการซื้อขายกันปีที่แล้วเนี่ยการซื้อขายรถทั้งหมดเนี่ยตกประมาณเกือบ 40,000 คันปีนี้เราก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาประมาณ 8-10% นะครับ ก็อาจจะขึ้นมาอีกประมาณสัก 4-5 พันคันอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเงินหมุนเวียนที่จะเข้ามา ในตอนสิ้นปีเนี่ยช่วงงานเรา 12 วัน ปีที่แล้วเนี่ย 51,000 ล้านนะครับ ปีนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยครับ ในปีนี้เนี่ยจะมีรถที่เป็นรถ EV เนี่ยโดยเฉพาะของจีนเนี่ยมาลงทะเบียนจองพื้นที่กับเราอีกหลายบริษัททีเดียว ปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับประมาณ 35 เจ้า ปีนี้เนี่ย 40 เจ้า และมอเตอร์ไซค์ก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 18 เจ้า ปีนี้เนี่ย 23 เจ้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความคึกคักของการที่มีรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่เรือ และปีนี้มีเพิ่มคือเครื่องบินเนี่ยอยู่ในงานด้วยเนี่ยก็ทำให้งานน่าจะคึกคักขึ้นมากๆเลย มาชมกันให้ได้นะครับ